มาทำความรู้จัก LOLE กับความมั่นคงด้านไฟฟ้าของประเทศ เกณฑ์โอกาสเกิดไฟฟ้าดับหรือ LOLE ย่อมาจากคำว่า Loss of Load Expectation เป็นเกณฑ์ที่ใช้วัดระดับความมั่นคงของระบบไฟฟ้า โดยใช้หลักความน่าจะเป็นที่จะเกิดไฟฟ้าดับในแต่ละช่วงเวลาตลอด 1 ปี โดยใช้สถิติความไม่แน่นอนจากการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และการเปลี่ยนแปลงของความต้องการการใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก การใช้เกณฑ์ LOLE ในการวางแผนความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ได้รับการยอมรับและนำมาใช้กันในหลายประเทศทั่วโลก เนื่องจากมีความเหมาะสมกับระบบไฟฟ้าในปัจจุบัน ที่มีความหลากหลายของประเภทโรงไฟฟ้า และมีปริมาณการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในสัดส่วนที่สูงขึ้นสำหรับประเทศไทย สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือสนพ.ร่วมกับสถาบันวิจัยพลังงาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ศึกษาเกณฑ์ที่เหมาะสมในการมาใช้วางแผนกำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับการผลิตและการใช้ไฟฟ้าในอนาคต พบว่าควรใช้เกณฑ์ LOLE ในระดับไม่เกิน 0.7 วันต่อปี สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน